ดีค่ะ มาดูน้องวิวไปหาไข่มดแดงมานะ
ใช่ค่ะ นี่จะเอามา
โอ้โห
ให้คุณแม่เอาไปกินด้วย
ไข่มดแดง ป๊าด หลาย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  อุ้ย เป็นแม่ด้วย
ใช่ค่ะ
คัดแยก เดี๋ยว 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 เทนี้ เทนี้
เจ็บจังเลย
แม่มันไปเมื่อไหร่แม่มัน
ไม่ปิ้งมันเลยพูด
เร็ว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 
โคตรแซ่บ
ยกมาเทเร็วๆ
เอา หนึ่ง สอง สาม
เทนี่
ชอบมีแต่ร้านเก่า
เอาตกไงลูก เอาตกไงลูก
หาจะเอ้ย
เราจะร่อนอันเล็กออก เราก็ร่อน
แตะเบิด
มีแต่เอามา
ไปเบิดแล้วยังวะ จาก 2 โลแล้วเหลืออยู่ 5 ขีด
เอาก็ขึงแป้งมันออก แล้วก็แยกแม่มันออกดี
เทไปแล้ว
อันนี้แยกไข่เล็กอีก
ถอดคันนั้นไม่ใช่คันนี้
ไม่ได้คัดเลย
คันนั้น
ฮะ
แยกเก็บไข่เล็กครับ
แยกอ๋อ ไข่น้อยเลย ไข่น้อยก็ขายต่างหาก ไข่ใหญ่ก็ขายต่างหาก
ก็เรียกว่าปนเดียว
เอาวิว เอามา ถาด ถาด
ถาดละอี
เนาะ
ถาดน้อยนี่เด้อ
คือน้ำลายเหยตลอดเวลา
แม่มันออกอีเด้นี่
เฮ้ย
เห็นบ่ แม่มันก็ออกหมดละ
น้ำลายเหยตลอดเวลาแท้
เอามาแค่ ถือ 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 ถือ
ต้องระดับผู้เชี่ยวชาญนะครับ
เห็นบ่
อันดับแรกทาแป้งที่หน้าก่อนนะครับ มดจะได้ไม่กัด
ถอดคันนั้นใส่คันนี้
แม่มันก็ออกหมด
ป๊าด
โอ้ มดสิเหลือแดงสลานสลานอยู่ว่า โอ้ มด
เออ มันก็ยังดี
เฮตั้งหลาย
เฮอยู่
มันเฮนี่นะ มีได้เสื้อแปลงบ่
เสื้อ
อ๋อ มันเป๊ะ
แม่เรามียาพัด
แล้ว
เอาแม่
มันเป๊ะเลยเนาะ
มันเป๊ะ
เอาไปไหม เอาไปไหม เอาไป
โอ้
อันนี้ไข่ใหญ่ทั้งนั้นนะครับ
พี่ท่านนำเอาลูกที่เงียบเอ็ดนั่นนะ
เอาไปแกงใส่ไข่
มาเด้อ เก็บปลาข้าวได้เมื่อกี้
คือโคตรได้อยู่เลย
มันจมก่อน มันจมซะก่อน ให้มันจมซะก่อน
มันขี้หลาย แมงก็ขี้ยงขี้ยง ลอยกระป๋อง นอกจากเราตากแดดแล้วจังพัด
เวลาเอานั่น เวลาจะได้ทรงนี้ก็เอาทรงนี้นะ มา โอ้ เก็บจะโคตร
นี่ แม่ได้หม้ออยู่นี่
แน่ มา มา มาเก็บใส่หม้อละ
เรียนมาเลย
นะมาไว้หน้าเหือนเนาะ มาไว้หน้าเหือนมันก็หมดเท่านั้นแหละ
มาเอา
เอา
เก็บเอา
ลุงปีอยู่เนี่ยแล้วว่า ดอกปึงปังปึงปัง
บ่นอนกันซ้อมนะบ่วะ
เดี๋ยวเฮ้ยเก็บสนิทอันนี้
หลงรักเธอเขาแล้วนะมียอดยาดี
มันน้ำฝนเนี่ยไม่ได้กระโดดเลยน้ำในห้างมันเลยนะหลาย
อืม
น้ำมันเข้าห้างมัน
เจ้าหลาย
นะ
ไม่เชื่ออะไร
ไปแล้วงานเราเจอ
แต่ละขาวก็ซอยกันเนาะ
แล้วกันเจอได้ไปเลยแหละ
เดี๋ยวเราถ้าเอามือกินเร็วใช่
เออ เอากระโคนมันสุกซะก่อน โอ้มันสุกแล้วก็
จาก2 กิโลเหลือประมาณ5 ขีด
คือเฮาเอ็ดอันนี้น่ะ เพื่อแม้มันอันติดกับสวิง
อืม
พอแล้วเนาะ
มีว่าแต่แม่แล้ว
ไข่พร้อม
อืม
ไข่นะตัวมันติดนะมันติดอันนั้นได้ ไว้อย่างนี้นะมันจังอันนั้นเก็บเอาหมดตองนะ
เละเอ็นนะวันนี้เอาไปเลอะบ่วันนี้
ไม่แล้วก็ตามันแห้ง นั่นแหละ ก็มันเสร็จและเด้ มันก็เสร็จและเด้นี่ เนี่ย ก็งามปานนี้แหล้วเสื้อกระโต๊ะแล้วก็นี่ก็ เสื้อกระโต๊ะก็น้ำมันมีแห้ง น้ำมันมีหยาดออก มันสลิงมันหาดเอาก็เลยมันจะเอาไปกระดอก ที่เอสอันนี้นะเอสคือไข่น้อยมันหลอดนะ
อืม
ไข่น้อยมันหลอดเออแม้มันติดสวิงกับแม่เป้งนะ เราก็เก็บเอาละอยู่สวิงนะ สวิงตัวนั้นเอามาจุ่มน้ำไหม จุ่มน้ำแล้วก็เอามาทาดมาแบบนี้นะ
ไปวิ่งตัวเลย
พูดที่แม่ไปไว้ค่ะ
โอ้ฟ้าเขาขึ้นรถ แม่เป้งมัน
สวยมากนะคะ คือเราคัดแยกออกเนาะ
มา
แม่กับไข่ แยกออกจากกัน เหลือแต่ไข่เม็ดใหญ่ๆ
อืม
เดี๋ยวเอายักเอาเนาะ เอายักเอาเนาะแม่ละครึ่งเส้น เนาะ น้ำมันอีก ก็มันละอันนั้นแม่เป้งมันตุกมาซื้อนั่น สวยละ
สวยแล้ว
อันนี้ไข่น้อยมัน
มันเป็นมันคือฮัน
2 โล
มันได้ฮอต
เสื้อถุงช้างเบิ้ง
นั่นเนี้ยว่ามันถือกัน ก็แต่ตาไม่ได้กินไม่ได้ ตังนูวิว
ไข่เล็กๆมันก็เอาไป
โอ้ธาตุก็มีฮอดไป
แกงใส่ไข่
กล้าให้ผมทานนะ โลนึงเลยซ้ำนี้แล้วนี่นิดนึง
แม่นเลย
เนี่ย
เก็บแม่เป้งมัน เขาขายเนี่ยมันหนักมันหนักแป้ง
เขาจะมาได้แม่เป้งมัน
เออมันได้แม่เป้งมันก็เลยดูดำๆเนาะ
มันมีแม่ที่มันเป็นปีกไงนี่ไง ต้องคัดออก แต่ไม่เป็นไรเนาะให้คุณแม่
เออ
ให้แม่ไปคัดออกเอา
นะเราจะเก็บนะ เก็บแม่เป้งมัน โอ้ แม่มันจับอยู่ในหวิง จะคัดแยกแม่มันออก แม่เป้งแม่เป้ง โอ้เยอะนั่น แม่เป้งมันอยู่ในนี้
เอาไปเถอะ ที่ดำเถอะ ระวังไหม ทำเลยเห็นเท่ากับท่าทางปิงปองก็เลยไปต้อมแม่ดิ
นี่เขาเป็นเกษตรกรได้มาถาม
โอ้ เต็มไปหมดเลย
ไปเส้นต้องบอกเออไป